สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบมาพ้อกันอีกเนาะ หมายที่ 2 ในมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันเลยว่าสิมีปลาอยู่บ่นะครับ เอ้ย ตามล่าหาปลาค่อนี่มันบ่แม่นสิได้ง่ายๆ เด้ครับ พี่น้องเอ้ย ทางใดล่ะ พอสิมีบ่อนตึกอยู่บ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำคือแท้ ปาโธ่ เบิ่งได้ ระวังหนาม โอ้ย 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 งู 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 ปาโธ่ เกือบแล้วครับพี่น้องเอ้ย ปาโธ่ เบิ่งดู โอ้ ต้องระวัง ต้องระวังครับ มันสิมาถ่ายวิดีโอ มันสิถืกงูขบ เพราะว่า ว้าย เขาปฏิสมน้ำหน้าซะละ เอ้า คำย่างมาในดงมันให้เนาะ โอ้ บ่ได้ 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 ต้องส่องเบิ่งจับเจือครับพี่น้อง โธ่ เบิ่งดู มันก็มาหากินของมันแหละไป งูตัวน่ะฮะ เฮาก็หากินของเฮา ใสพี่น้อง ได้อยู่บ่ พอที่สิเห็นอยู่บ่ เอา พอได้ส่อง พอได้ส่องครับ เอา ขออนุญาตตั้งกล้องจักครู่หนึ่ง เอาละพี่น้อง เป้าโธ่ เกือบเหยียบงูครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งหนู การทำมาหากินของคนเฮานี่ มันบ่แม่นสิได้มาง่ายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย มาตกใจเบิดปานคนอ้วน เอ้า ก็สิพยายามทางไผทางมันครับ งูมันก็ไปหากินของมัน เฮาก็บ่ได้มาสิทำร้ายมันดอกนะครับเนาะ มันก็ตื่นเฮา เฮาก็ตื่นมันครับ นะ มาเบิ่ง <coughs> ผ่านมารีวิว อึ๊บ บ่มีบ่มีครับท่านผู้ชม ไปไป เดี๋ยวเฮาสิย้าย เดี๋ยวขออนุญาตย้ายมาตรงนี้ครับ เบิ่งจับเจือได้พี่น้องเอ้ย บัดนี้ งูแง้วแข้วกะปอม คำธรรมดานะ หนองหารมันก็ต้องมีงูครับ ป้า แม่นหยังอันนี้ โอ้ย กกมะขามแปพี่น้องพุ้นนะ กกมะขามแปครับ อ๋อ มีฮอดเฮือเด้อ นี่เด้อ เอ้า พุ้นนะ เฮือจมก็มีครับ มา มา เดี๋ยวขออนุญาตเอาป่าบัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย สิคืออยู่บ่ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องจักหน้อย นี่ละ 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 อุ้ย กล้องอยากล้มอันนี้ เอาป่าบัวนี่ละพี่น้องนี่ ให้มันบุมาจักหน่อย จอกกระจอกกระจอกมา หมายมันสวยขนาดพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพู้น มีใบบัว มีป่าบัวครับ โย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  แม่นหยังอันน่ะ หว่านไปตีกบใส่พอแฮง สำหรับทริปนี้ก็คือสิบ่มีปลานะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาสิย้ายหมายใหม่ สำหรับหมายนี้ก็ขอได้รับความขอบคุณจากพรานคนอ้วน ขอบคุณมาก สวัสดีครับ เป้า เพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย นี่ก็ยังบ่ได้ซ้ำ ย้ายหมายก่อนครับ